สวัสดีครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ จากร้าน BBK จักรยานไฟฟ้าญี่ปุ่นมือสองอ่าวันนี้ผมพามาดูเสือภูเขา Evo อ่า พิเศษยังไง เอานี้มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกลางของบาแฟงนะฮะอ่าระบบผมบอกระบบเขาดี ลื่น ขับมันขับสนุกครับผมตัวนี้ฮะอ่ะโอเค มาเริ่มอย่างแรกเลยครับ ผมพามาดูเรื่องเกี่ยวตัวถังก่อนเลยครับ ตัวถังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอลูมิเนียมแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมตัวนี้น้ำหนักผมว่ามีประมาณสัก ยี่สิบ หน่อยๆอ่าหรือไม่ก็อาจจะมาสัก สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้ครับผม ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นของ Shimano โดยตรงเลยนะฮะมีเป็นดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังเป็นระบบเบรกของ Shimano อ่ะมาดูระบบเกียร์ครับ ระบบเกียร์ตัวนี้นะฮะจะค่อนข้างที่มีเกรดนิดนึง จะเป็นของ SLX อ่ามาดูครับตีนผีก็จะเป็น SLX เหมือนกันนะครับ เกียร์ทั้งหมด สิบเอ็ด speed อ่าตัวนี้ผมบอกเลยถ้าใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับผมอ่ามาดูเรื่องระบบไฟฟ้าครับ ตัวนี้นะครับผมมอเตอร์จะเป็น สี่ร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้จะเป็น สามสิบหก โวลต์ สิบ แอมป์ตัวนี้มี ห้า speed ตัวนี้ไม่มีระบบบิดนะครับ ไม่มีระบบบิดมานะฮะตัวนี้ผมบอกให้แล้วปั่นสนุกมากนะครับ ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดครับผม ตัวนี้ครับอ่ะมาดูโช้คก่อนเลยว่าโช้คใช้ดีอยู่หรือเปล่านะฮะผมบอกให้ว่าโช้ค เด้งอย่างดีนะฮะอ่าโอเคครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ทางร้านไปแล้วครับสวัสดีครับ